รอติดตามชมนะครับว่ามวยรอบ โตโยต้า แห่งประเทศไทยนี่เราติดตามชมว่า จะจัดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะสัญจร ไปเรื่อยๆอย่างคราวที่แล้วซึ่งประสบผลสำเร็จอย่างงดงามทีเดียวนะครับ
เอาละครับที่กำลังไหว้ครูอยู่ขณะนี้นะครับ มา โชว์ด้วยท่านี่แหละครับการรำไหว้ครู แบบนกยุงลำแพนครับ Buakaw ป.ประมุขครับ ก็มีชื่อจริงว่าสมบัติบัญชาเมฆนะครับอายุ 20 ปีจาก อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับก็หัวหน้าคณะก็คือกำนันแก้ครับคุณประมุขโรจนตันและเทรนเนอร์ก็คือบรรลือศักดิ์เชิญยิ้มนะครับ โดยเป็นแชมป์ประเทศไทยรุ่นเฟเธอร์เวท 126 ปอนด์นะครับแล้วก็แชมป์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยด้วยสำหรับทางด้าน Buakaw ป.ประมุขครับสถิติการชกของ Buakaw 120 ครั้งชนะ 93 แพ้ 25 เสมอ 2 ครั้งฟอร์มสุดท้ายนี่แพ้คะแนนชาลีสอชัยธมินมาครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือ เจ้าตีนโตนะครับ Sattaban ท Rattanakiat มีชื่อจริงว่าบรรพตวรยาจันทร์อายุ 22 ปีครับจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับหัวหน้าคณะก็คือเสเกียรติครับ คุณเจริญเกียรติเทิด Rattanakiat เทรนเนอร์พลังหนุ่มสิทธิ์เลิศชัยสถิติการชก 99 ครั้งชนะ 73 แพ้ 25 เสมอ 1 ฟอร์มสุดท้ายชนะคะแนนศักดิ์ชัยห้องหานบัวมาครับที่เวทีลุมพินีแห่งนี้
นี่แหละครับลีลาการไหว้ครูของนักมวยไทยซึ่งนานๆจะเห็นสักครั้งหนึ่ง ก็เป็นคณะมวยที่ยอดเยี่ยมคือ Por pramuk นี่ลีลาการไหว้ครูหงเหิน มีทั้ง หงสะบัดหาง แต่ว่า หลายๆท่าของ Buakaw Por pramuk ซึ่ง นานๆจะได้เห็นมวยลีลา การไหว้ครูสวยๆอย่างนี้สักคนหนึ่งอดีตแชมป์ด้วยนะครับ Buakaw คราวที่แล้วก็ไปเสียท่าแพ้ชาลี วันนี้น้ำหนัก 128 ปอนด์ครึ่งเจอกับ Sattaban ท Rattanakiat แล้วก็ร่วมโหวตได้เลยนะครับมวยคู่เอก 1900 999 แล้วก็ 021 Buakaw เสมอ 022 1900 999 แล้วก็ 023 น้ำเงินคือ Sattaban ท Rattanakiat ใช้ได้ทั้งโทรศัพท์มือถือแล้วก็โทรศัพท์บ้านนะครับก็มีเครื่องเล่น VCD MP3 จากอาโคเนติก 1 รางวัลบัตรรับประทานอาหารจากปอกุ้งเผาแล้วก็เข้าชมคาบาเร่รวม 7 รางวัลเสื้อแจ็คเก็ตจากอินโฟเทลอีก 10 รางวัลฉะนั้นมวยคู่เอกคู่นี้ก็ มีรางวัลจาก โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับศูนย์ซ่อมที่มาตรฐานอีก 5,000 บาท ของผู้ชนะคู่นี้ก็สนับสนุนกันมาตลอด แล้วก็น็อกใน 3 ยกน้ำมันเครื่องไดเกียวทูทีโรสโมกเครื่องฟิสตาติดง่าย มอบให้ 2,000 บาทดุเดือนประจำเดือนบริษัทไทยเสงยนต์การเกษตรโทรศัพท์ 02 45 21881ผู้นำด้านเครื่องสีข้าวรถเกี่ยวนวดข้าว มอบทองให้2 บาทแล้วก็เครื่องทำน้ำแข็งนิวตันมอบให้อีก 3,000 บาทนักมวยที่น็อกยกไหนก็แล้วแต่ แล้วก็หมอกุ้งเผานะครับโดยคุณปัญญาทองไทย ก็มีรางวัลเหมือนเดิม นี่นะครับ มีลีลาการไหว้ครูที่สวยสดงดงามจริงๆ Buakaw Por pramuk เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับต้องชมเชยไปถึง หัวหน้าคณะเลยนะครับคือ pramuk โรจนตันซึ่งเป็นโปรโมเตอร์ของเวทีลุมพินีเป็นคณะมวยยอดเยี่ยมและวันนี้บริษัทมาแฟกเคมิคอนจำกัดโดยคุณมนุนพิมพาทองร่วมกับร้านสิงเอะเฮงเสงคลอง7ของฉลองผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมคลอง7ปทุมธานีผู้ใหญ่อัมพร หลีนวรัตน์นะครับพบคอนเสิร์ตดาวไม่ดีในวันที่11ลานหน้าร้านสิงเอะ เฮงเสงโดยผู้ใหญ่อาเจตาคลอง7แล้วก็พระราม9พลาซ่าโชว์ตลกดังมากที่สุดในเมืองไทย ก็คืนนี้ไปดูตลกไปได้ที่พระราม9พลาซ่าในวันที่6พรุ่งนี้มียอดรักสลักใจเอ็กไซมิสิคอนถนนเหนือใต้สาทรตพระราม3ในวันที่10มีคอนเสิร์ตตุ้ยธีรพัฒน์ทั้งสองแห่งบริหารงานโดยคุณสมยศสุทางกูลอ้าวเราก็สะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนก็เชิญได้ที่นั่นเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็นอกเหนือจาก เรื่องแฟนหมัดมวยแล้วนะครับวันนี้ชาวต่างชาตินี่เข้ามาชมทั้งหมด150ชาวต่างชาติในวันนี้มาเพียบเลยนะครับนอกเหนือจากการถ่ายทอดทางช่อง
ยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่สี่
5 ทั่วประเทศแล้วนะครับช่อง 5 พร้อมกับ
Round one
เรียกว่าเกือบทั่วโลกอีก158ประเทศในระบบ Global Network อีกนะครับทางช่อง 5 แล้วก็รายการมวยคืนนี้เวลา 2 ทุ่ม ที่สนามมวยชั่วคราวนะครับ โคกลอย ซูเปอร์สโตร์ เรียกว่า อำเภอตะกั่วทุ่งอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา คืนนี้ก็ฮิปปี้นะครับฮิปปี้สิงห์มณีร่วมกับอดิเรกใจเหล็กจัดแล้วก็ตัวเองชก โชว์ด้วยนะครับฮิปปี้ชกโชว์กับใบเล่น้อยสมณีชัยมีมวยถึง15คู่เริ่มชกคืนนี้2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มคู่เอกก็มีฮิปปี้น้อยสิงห์มณีกับเอกรัตน์เกียรติธงชัยแล้วก็เบอร์23ทาวอินทาวยิมกับธวัชชัยยุวธรรมยิมแล้วก็มีมวยฝรั่งกับไทยอีก2คู่ด้วยในศึกดาวรุ่งทาวอินทาวยิมคืนนี้ ที่เวทีมวยชั่วคราวนะครับโคกลอยซุปเปอร์สโตร์ อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา ฉะนั้นก็ใครที่อยู่ในย่านใกล้เคียงติดตามชมมาชมยกที่1ของมวยคู่เอกวันนี้ น้ำหนัก128 ปอนด์ครึ่งเท่ากัน ฝ่ายแดง Buakaw Por pramuk น้ำเงิน ในช่วงหลังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ไอตินโตมีฉายาว่าไอตินโตคือ Sattaban ท Rattanakiat ชนะเดโชชนะสภาเพชรชนะขุมทรัพย์ชนะศักดิ์ชัย Buakaw ชนะศักดิ์ชัยแพ้โทริสน้อย ชนะลั่นสยามแล้วก็ครั้งหลังมาแพ้ชาลี ฝ่าย Sattaban อายุตอนนี้22แล้วจากสตึกบุรีรัมย์ ใกล้กันนะฝ่ายแดงจากสุรินทร์นะครับสำโรงทาบ เริ่มมาตั้งแต่10 ขวบ10 ปีเหมือนกัน กรรมการผู้ห้ามอุดมดีกระจ่าง แม่คู่เมื่อสักครู่นี้ตัดกันไม่ลงนะครับ เรียกว่าเฉือนไปเฉือนมาเลยทีเดียว ระหว่างเดชดำรงกับฤทธิเดชใหม่เมืองพร มาดูว่าความเร็วความแข็งแรงแข็งแกร่ง เร็วอยู่ที่บัวขาวนะครับน้ำเงินสดแข็งแรงเข่าล้วนๆ ช่วงดีตีนโต แต่ว่าดูสังเกตสังเกาดูแล้วก็ไม่โตเท่าไหร่แต่ว่าเขามีฉายามาทีต้น แรกๆนี่ตัวไม่ใหญ่ก็ตีนก็เลยโตแต่ตอนนี้ตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วตีนเท่ากัน น้ำเงินนะครับคือ Sattaban ท Rattanakiat ปลายเฉียบขาดเฉียบคม บัวขาวทุกดอกทุกเม็ดซ้ายไปทีนึง มวยคู่เอกวันนี้สมศักดิ์ศรีเลยนะครับ ทุกวันเสาร์เวลาทอง5 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่ง Muay Thai ลุมพินีเกริกไกรนะครับหมดยกที่หนึ่ง
สินค้าราคาถูก โดยสมาคมเชียงใหม่ภัตตาคารร้านอาหารและบันเทิงค่ะ
รายการมวยในศึกดาวรุ่งเพชรยินดีในวัน อังคารที่ 8 นี้นะครับที่สนามมวยทุ่งสงทักษิณนครศรีธรรมราชรายการนี้ก็มีคู่เอกวุฒิชัยสระวังวงกับจักรเพชรสิทธิ์ร่มไทรแล้วก็คู่รองมีเด่นชัยจดีโลหะกับยอดแสนชัยศักดิ์สุนทรรายการนี้มวยเริ่มชก เวลา2 ทุ่มนะครับแม่ตอนนี้ทุ่งสงทักษิณนี่คนดูเยอะเลยใครๆก็ไปจัดที่นั่นกัน มาชมต่อยก2ฝ่ายแดงบัวขาวผิวคล้ำ น้ำเงิน Sattaban วันนี้เจอกระดูก ไม่รู้จะปล้ำจะตีได้หรือเปล่า บัวขาวอาวุธ รอบ หลากหลายเหลือเกินนะครับ แรกๆมาก็เป็นมวยเข่าบัวขาวแต่ตอนหลังนี่ปรับพัฒนาขึ้นมาเยอะ ตอนนี้กำนันแก้หรือว่ากำนัน pramuk โรจนตัน มีแชมป์พาบ้าด้วย พรสวรรค์ปอ pramuk ในรุ่น105 ปอนด์นะครับ ตอนนี้กำลังฮอตกำลังแรงพรสวรรค์ปอ pramuk มาเชียร์อยู่ที่มุมเป็นพี่เลี้ยงด้วยพรสวรรค์ ตัวเล็กแต่ชกน่ารักเหลือเกินนะครับตอนนี้เป็นแชมป์พาบ้า หนักแข็งแรงดื้อ มาดูว่าบัวขาว Sattaban เริ่มปล้ำแล้วนะครับ แม่แฟนมวยเมื่อสักครู่นี้เชียร์กันเหนื่อยเลย สรุปแล้วนี่ แม่ลุ้นไปลุ้นมาออกเสมอซะได้ ก็เลยยืนตั้งหลักก่อนมวยคู่นี้ ทุกวันเสาร์นะครับถ่ายทอดสดในเวลาประมาณ5 โมงเย็นเวลาทองเลยนะครับ5 โมงถึง1 ทุ่มทั่วประเทศทางช่อง5 โดยคุณธเนศแสงแก้วนะครับดำเนินการถ่ายทอดสด Diamond Broadcasting จำกัดโดยคุณธเนศแสงแก้ว 5 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งทั่วประเทศแล้วก็ยังอีก158ประเทศ ในระบบ Global Network ที่รับชม ถ่ายทอดสดทางช่อง 5 ได้ทุกวันเสาร์มาตีทีนึง กะตีทีเดียวเลยตีให้แรงๆ สดใสซาบซ่าสี่ฟอร์มไม่แพ้เลยนะครับ Sattaban แรงดีปล้ำแข็งเหนียว วันนี้จะปล้ำได้หรือเปล่า Buakaw ผิวคล้ำพลิกมานิดนึงอาวุธเยอะ มีทั้งศอกทั้งแข้งเผลอๆมีลอกก้านคอด้วย Sattaban ต้องใช้แรงเยอะมวยขาวต้องลงทุน ไม่ลงทุนนี่ไม่ได้ผล ไปชกกับมวยต่างประเทศนะครับต่างชาตินี่มีถึงบางครั้งมวยเข่านี่รอไปรอมากว่าจะปล้ำจะตีได้นี่ 3-4 ไปแล้วนี่ต้นๆอาจจะกองไปก่อนก็มีเยอะ ฉะนั้นมวยเข่าต้องเร่งต้องรีบเหมือนกันปล้ำคู่ชกให้เฉาต้องล็อกแขนให้ได้ไล่แขนให้เป็นหมดยกที่2
7 ปทุมธานี โดยผู้ใหญ่อัมพรลีนวรัตน์พบคอนเสิร์ตดาวมยุรีในวันที่ 11 มกราคม ณ ลานหน้าร้านซึงเอียะเฮงเสงโดยผู้ใหญ่อาเจตาคลอง7คุณเฉลียวอยู่วิทยาบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัด กระทิงแดงแรงด้วยคุณภาพจนทั่วโลกยอมรับ และโตโยต้าไฮลักซ์ไทเกอร์ D4D ใหม่ Common Rail Direct Injection เทคโนโลยีที่เหนือกว่า DI ธรรมดาค่ะ
แล้วครับเสาร์ที่ 2 ของทุกปีนะครับตรงกับวันเด็กแห่งชาตินะครับศึก Muay Thai ลุมพินีเกิดไกลนะครับก็ร่วมสนับสนุนให้เด็กเด็กนี่รักกีฬาครับห่างไกลยาเสพติดโดยทีมงานของเพชรยินดีครับอยากจะส่งเสริมถ้าเกิดบรรดานักเรียน โรงเรียนใดครับต้องการจะชมมวยในวันเสาร์ครับวันดังกล่าววันเด็กครับที่ลุมพินีเนี่ยครับมีทั้งอาหารของขวัญทุกอย่างมอบให้เสร็จสรรพพร้อมได้ดู Muay Thai ออกทางช่อง 5 ครับติดต่อมาได้เลยครับที่บริษัทเพชรยินดีครับ
ไปบนเวทียก3มวยคู่เอกวันนี้น้ำเงิน Sattaban ท Rattanakiat หรือว่าไอตีนโต สดใสซาบซ่าปล้ำเลื้อยเลาะรัดเด้งได้ข่าวหนึ่งฝ่ายแดง Buakaw ป.ประมุข128 ปอนด์ครึ่งเท่ากันอ้าว Sattaban เริ่มแล้ว ดูบีบเลยบีบพื้นที่เป็นงูเหลือมเลย เหมือนขีมปากตายเลยนะครับล็อกไม่ให้ดิ้นใส่กุญแจอีกต่างหากตีตะปูตอกไปเสร็จ แม้ที่ยังตีไม่ได้ เพราะ Buakaw ยังเหนียวยังแข็งคอยโต้ อายุก็นิดเดียวนะครับฝ่ายแดงก็ย่าง19น้ำเงินย่าง22ฝ่ายแดงสุรินทร์น้ำเงินบุรีรัมย์ ลูกอีสานเหมือนกันพันลูกข้าวเหนียว มายังไล่แขนไม่ได้อ้าวไล่ไม่ได้ก็ล็อกสะพายแรกอ้อมพลิกมานิดนึง กรรมการผู้ห้ามอุดมดีกระจ่าง Buakaw ซ้ายไปทีนึง ดันและแทง น้ำเงินปล้ำตีบีบพื้นที่ มาบีบแต่ยังตีไม่ได้ยังถอยตัวไม่ได้นะครับ บีบได้แต่ว่ายังกระชากไม่ล้มไม่ลงถอยเอาแทงไปดอกหนึ่งยังไม่เต็มเอาโดนเหน็บ ตีเลาะไปเรื่อย Sattaban ตีแบบสะสมไม่แรงเอา Buakaw มาแรงตัวเองไปแรงด้วยเอาแทงอีกดอกหนึ่ง ไปอยู่ที่เชือกกรรมการผู้ห้ามอุดมเอาแกะเอาใหม่มากลางเวที เหลือเวลา1 นาทีของยก3ทีไปทีหนึ่ง Sattaban แม่ชกแล้วยังช่างใจเบียดเหลือเกิน เอาปล้ำโดนเหน็บ2เหน็บ กระชากล้มไม่ล้มไม่ล้มเอาพลิกแพงตีเสียงแรง ตีแฟนมวยนี่แหมมีเฮเป็นจังหวะเป็นระยะเลยบางทีเสียงหึมหึมหึมตีแรงนะครับเอาต่อยพุงไปหมัดหนึ่งเอา นี่เสียงประสานเสียงพร้อมกันหมดยกที่เพชรดำสิงห์มนัสศักดิ์จะเจอกับดาวรุ่งอีกคนหนึ่งก็คือพรสิริลูกสิริชัยตอนนี้บนเวทีเลยครับ
เอาละครับมาผ่านไป3ยกครับยกที่4กำลังจะสนุกแล้วครับคู่นี้ Buakaw ปอประมุขกับ Sattaban ท Rattanakiat นะครับมาจากค่ายยอดเยี่ยมด้วย Buakaw ลูกล็อกในสถิติที่เวทีแห่งนี้นี่เคยเตะก้านคอน็อกรับรางวัลพิเศษ2ครั้ง2คราแล้วนะครับสำหรับ Buakaw นี่มามีลูกพลิกล็อกลูกเด็ดเยอะส่วนไอตินโต Sattaban นี่ครับพี่ชายภูตะวันโอ้โหเหน็บเข่านี่ง้างมาจากสตึกบุรีรัมย์เลยทีเดียวครับ
มาต่อกันบนเวทียก4มวยคู่เอกวันนี้นะครับ น้ำเงิน Sattaban ท Rattanakiat โดนเหน็บไปดอกหนึ่ง อ้าวพลิกอีกดอกหนึ่ง Buakaw ตั้งกำแพงและแทงด้วย ทำเลยใช้หลวงพ่อยันไว้ มีหลายหลวงนะครับหลวงพ่อโกยมีถอยอย่างเดียวตอนนี้เป็นหลวงพ่อยันคือยันไว้เลยยันละคำแทงไปด้วย Buakaw มาชกแล้ว ไม่รู้ว่าใครจะเข้าตากรรมการ พลิกนิดเดียวนะครับหลดเหลี่ยมนิดเดียวเรียบร้อยมาดูปล้ำแรกเลยเด้งอีกข่าวหนึ่ง Sattaban อ้าวเฮมีเฮตลอดอ้าวพลิกมาโดนเข่าอ้าวโต้ ดูแล้วให้คะแนนไปด้วยนะครับอาการตีเข้าไม่เข้าเมื่อพลิกมาอีกนิดหนึ่ง Sattaban Buakaw แทง Sattaban เกาะรัดพลิกซ้ายดอกนี้ไม่เต็ม เอ้าพลิกอีกนิดนึงซ้ายแยงซ้ายอีกทีหนึ่ง เหน็บเข่าขวา Buakaw กรรมการแกะแยก มากลางเวที ไม่รู้ว่าใครจะเข้าตากรรมการนะครับมวยคู่นี้เบียดตลอด ชกมันจริงๆเอาโดนมาเอาเข้ามาโดนนะครับ Sattaban เอาโต้ได้ดอกหนึ่ง อ้าว Buakaw เหน็บ อ้าว มาในล้วนๆคู่นี้สมศักดิ์ศรีมวยคู่เอก แทงอีกทีหนึ่ง Buakaw พลิกซ้ายเหน็บแยงไปตีเข่าขวาอีกทีหนึ่งอ้าว Sattaban อ้าวโต้มาดอกโดน Buakaw ซอย มาในช่วงที่กรรมการก่อนแยกโดนเหน็บไปอีก3ดอก Buakaw สู้ไหนด้วย Sattaban ตีเข่าขวา ลูกนี้เล่นแรงนะครับ ล็อกพาไปที่มุมน้ำเงินที่หน้าบ้านตัวเองปล้ำตีไม่ได้นะโดน กันไว้อีก กรรมการเหนื่อยด้วยนะครับ กรรมการอุดมดีกระจาง Buakaw สู้ในเลย Sattaban พลิกมาตีเข่า มา อยู่ที่แรงแล้วนะครับมวยคู่เอกหมดยกที่4
มูราพลังทรหด ปกป้องเครื่องยนต์ดีเซลงานหนักโดยเฉพาะ นอกจากไดเกียว 2T แล้วนะคะ ยังมีไดเกียว 4T สำหรับมอเตอร์ไซค์4จังหวะ ซึ่งผลิตตามมาตรฐานที่โรงงานผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์แนะนำให้ใช้ รถ4จังหวะต้องไดเกียว 4T SG เครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายค่ะ
มาชมยกสุดท้ายนะครับ ฝ่ายแดงคือ Buakaw น้ำเงิน Sattaban วันนี้ทั้งน้ำมันเครื่องไดเกียวทั้งไทยเสงยนต์การเกษตรทั้งเครื่องทำน้ำแข็งนิวตันนะครับแล้วก็แซบของคุณมนูญพิมพาทอง พระรามเก้าพลาซ่าโชว์ตลกเยอะวันพรุ่งนี้มียอดรักสลักใจเอ็กไซในวันที่10มีตุ้ยธีรพัฒน์ทั้งสองแห่งโดยคุณสมยศ แล้วก็ปอกุ้งเผานะครับโดยคุณปัญญาทองไทย มีทั้งอุดมสุข103ตอนนี้ Buakaw เล่นศอกด้วยหมดคู่นี้รับอีก 5,000 บาทนะครับผู้ชนะ จากศูนย์ซ่อมมาตรฐานของโตโยต้าเคมอเตอร์11 แห่งทั่วกรุงเทพ รถดีมาตรฐานศูนย์ซ่อมก็ดีด้วยนะครับรับอีก 5,000 บาทผู้ชนะคู่นี้ น้ำเงินบีบพื้นที่ให้แคบอย่างเดียวเลยทีเดียว Sattaban เหน็บไปเยอะนะครับ Buakaw แต่ว่าลูกแรงๆ Sattaban นานๆมาทีนึงมาแต่แข็งแรงเหลือเกินอ้าวปล้ำโต้ Buakaw ดันและแทง มาลูกนี้สวย Sattaban พลิกนิดนึง Buakaw เหน็บ เสียงเฮเสียงเฮฮาตลอด อ้าว Buakaw โต้ มาในล้นลุ่มโดนไปดอกหนึ่ง Buakaw พลิกมาโดนมา Sattaban เหน็บเข่าขวาอีกทีหนึ่ง เป็นมวยที่กำลังมาแรงนะครับ ที่เรียนให้ทราบไปแล้ว4ไฟหลังชนะมารวด มาดูว่าอนาคตข้างหน้าไปถึงไหนฝ่ายแดงคือ Buakaw Por pramuk เดินแล้วนะครับบัวขาว Sattaban เอ้า ตัดล่าง มาโดนเหน็บอีกข่าวหนึ่งบัวขาว เป็นมวยที่ปอดใหญ่ปลายแรงนะครับ น้ำเงิน มาเตะ ฝ่ายแดงบัวขาว คณะมวยยอดเยี่ยมนะครับตอนนี้ กำนันประมุขโรจนะตันหรือกำนันแกเป็นโปรโมเตอร์ของเวทีลุมพินี Sattaban ท Rattanakiat Sattaban นี่จากบุรีรัมย์นะครับอายุย่าง22ฝ่ายแดงย่าง19สุรินทร์ ไม่เข้าแล้วนะครับเหลือเวลาอีกไม่ถึงนาที Sattaban ใส่หมวกกันน็อกบัวขาวออกซ้ายติด พี่เลี้ยงโบกเลยฮะเบิกให้เข้าเตะก็ติดอีก พอเตะไปเตะมาเตะติดท้อเหมือนกันนะครับ Sattaban ไม่เดินตั้งป้อมคอยบังและโต้ บังเตะก็ไม่เข้า อ้าวจะหวดกันเขาไม่ถึง หรือยังชงอ่อนไปนะครับไม่แก่ หมดยกสุดท้ายเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง ไฟแดงคือบัวขาวน้ำเงินได้แก่ Sattaban นะครับ คู่นี้ชกกันในเวทน้ำหนัก128 ปอนด์ครึ่งเท่ากันวันนี้ รับจากสุชาติสิรินามแล้วก็มาที่ระดมณบางช้าง เลิศสินธรรมนิยมนะครับเป็นใบสุดท้าย มาที่น้ำเงินนะครับคือ Sattaban ท Rattanakiat ชนะคะแนน Buakaw Por pramuk ของมวยคู่เอกวันนี้